เมื่อคนดู donate มาให้ผมเล่น Sens ที่ไวมากๆ อย่าง Sens 1นะครับ ผมจะรอดไหมและตานี้ผมเล่น Neon ด้วยถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วไปดูกันครับ โอ้ยขอบคุณสำหรับโดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเส้น 1.0 งับ
โอ้โห 1.0 เลยเหรอครับ แต่ถ้า 1.0 เป็น
Neon you
DPI 800 ได้ใช่ไหมอ่ะงั้นผม จะเปลี่ยนเป็น 0.5 โอเคไหม
Why you ping so high, buddy?
มันเท่ากับ 1.0 พอดี
Why you ping so high? Can't wait. Oh fuck. One one.
โอ้ย โอ้โห หนักเออ หนักเว้ย โอ้โห คือถ้าเมาส์เรามันแย่ซื้อเมาส์ก่อนนะครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
B.
เฮ้ย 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 ถ้ามึงชนะคือมึงโหดจริงเว้ย ฮะ
What?
What
Nice one, bro.
What Oh what
He throwing, he throwing.
What คืออะไรอะ
Smoke, smoke. Got, got, got. One, one. Got tag, got tag, got tag.
อ๋อทำไมยิงไม่โดน เป็นไปได้ไงครับ
What? I think off. Nice, nice. แกฮอแกฮอ I'm fed, I'm fed now. Passing, passing hall, passing hall too. The one, one. Okay.
เดี๋ยวแฟง
Smoke push up.
ก็สิ
วายุขึ้นไปได้ไง
Because I'm good อะ good good duck อะ
Hey. One hookah, one hookah. Two hookah.
แค่ไรใส่
Side, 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 side.
So many. It's smoke.
Smoke, smoke. Oi, oi, oi.
เฮ้ยเอ็กตีเอ็กตีเอ็กตี nice สวย คมเบอร์ว่ะ อุ้ย ขอบคุณ ครับพี่
Yes, get out.
เอาดี โอ้ NT น้อง
Smoke, smoke now.
Watch out, watch out. Three here. Watch out. One hall, one hall, one hall.
Nice.
Yeah, I'm here. I'm
Nice.
เอ้ย right side right side back side
I pushing you, pushing you.
โอ้ยอะไรอะโดนไหมละสวยน้อง
Nice.
โอ้ two back two back side โอ้โหไอ้เหี้ยมันให้คมจังวะ
Okay, fine.
สวย nice
Chill, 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 chill.
บีมโคตร โหดอะ nice one
Everyone, everyone. Nice, nice one.
โอ้
Oh,
so good
oh, so good.
Oh, here, go to and go. ในหน้าพี
โอ้40เลยนะ
Mama.
เนี่ยบัตเฮ้ย แม่งมัวแม่งได้ NT NT
Oh, anything.
สาระ
Passing. Bye, bye.
nice
Nice. Wait for me.
วันยูฮอวันยูฮอ Watching smoke
Can you heal me after this?
Bye.
Heal me, heal me.
Nice.
ไม่อย่างอมอย่างอมผิดหวังเอ้าผิดหวังคืออะไรคือคาดหวังให้ผมฮาใช่คาดหวังให้ผมฮาใช่
Nice. Today, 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 today. I feel already. City, city, city.
อ๋อจะเฟกเหมือนผมดูเอโบแล้วมาดูซีทีอะทำไมคนบูลลี่มิดบูมคะเวลาเล่นมีแต่ผู้ชายขอจริงเหรอครับนายสวยน้อง
Nice. Sky deep. Nice. Nice.
คืนนี้นอนไม่หลับหลับก็ฝันร้ายละคืออะไรครับคืออะไรครับไหนบอกมาตามตรงนี้คือคาดหวังให้ผมฮาใช่ไหมเอดัลมุ
เอ่อ
มีคนโดมาให้พี่เล่นเซน 1.0 เนี่ยให้800พอพี่เล่นดีเขาผิดหวังกันเต็มเลยวะคืออะไรวะน้อง
ปกติพี่มีแต่ภาพเดิมไง
โอ้โห
เขาผิดหวังไง
ไอ้เขาผิดหวังเหรอที่เป็นภาพเนี่ย
แต่
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องคิดกูต้องยังไงเดี๋ยว
Paper. Paper stand.
โอ้โหบอกมันโดนสตันหมดเลยทีทีทีฟอคืออะไรครับลองดิลองดูดิเผื่อดีโห
Okay. Over side.
แล้วแม่งโหดอะสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรบันบัต
One.
เป้าเหลี่ยมหรือจุดครับจุดครับผม
อะไร ไม่มีไม่มีไม่มีในไซต์หมดเลย
Hey, up, running back here.
โบทไซด์โบทไซด์
I boy, pushing.
โอ้
Two. Two, two, two.
ทีทีทีบีลอง
Order, order.
อ๋อไม่ไหวนี่ชัด
โอ้
ผมจะเอาปืนแล้วกัน
เฮียทีพี
Sekali.
And
คือมันจะเข้า B เหรอ
โอ้
Okay. Nice.
120 ครบ over heal อย่างนี้สวยอะ nice เจ็ดอันเนาะอยู่ฮออยู่ฮอสไปดับสไปดับ
Chill, chill.
can go B also
MDP นะ MDP
ให้โหด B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  coming to hookah
อย่าอย่าอย่าฟรีคิวฟรีคิว
ดูจะเช็คป่ะ โอ้ยอามอส no free kill เบอร์ <laughs> มาแล้วโมเมนตัมกลับมา เพราะผมเอาให้ใช่ไหมครับ
แรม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 
Passing, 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 passing.
Nice สวย
Passing.
No timing ไม่ดีอะ
You blind?
ATK ก็โปรเจอเออสวยสวย
Sorry, sorry.
ไล่ไส้ไล่ไส้ทูวันมอเล็บเล็บ
Oh.
เบนเบนเบน
อ๋อ
อ๋อ ไม่มาตัวเขารอบ4 ปีสวยมากเลย ใช่ใช่สวยมาก ฝั่งตรงข้ามมันน่าจะดีอยู่แล้ว nice สกายสวย เฮ้ย โลป่ะน้อง บีลองบีลอง left side
80 80 80
เอกตี nice สวยครับ
แอมบอล
เฮ้ยวันนี้ชัดวันนี้ชัดไป
วันทีพี
โอ้ยเอาเดี๋ยวไรนะเวทวันเป็น
One man.
วันเบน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 ได้นะ
What default?
แล้วสั้นอินไซไนซันสวยครับพี่
Ah,
สวย
smoke.
คำดาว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 
คำดาวคำดาว TV2 TV2
ใส่
Hɔ, back side, back side.
แบ็คไซด์แบ็คไซด์แบ็คไซด์
อ่าจีจีครับ เอาให้เอาให้อุ้ยพี่โหดมากพี่สวยพี่
ไปต่อขา
เออแต่สกายมันเป็นไรเออแม่งบอกกูสกอร์ค้าง แต่กู MVP เปล่าเกมนี้กูอาจจะ MVP ก็ได้ แต่พี่เวโต้น่าจะ MVP ว่ะโคตรโหดอ่ะ นี่แล้วกู MVP ครับแค่นั้น นี่บวก17แค่นั้นแหละครับ สรุปก็ชนะไปได้ด้วยดีเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะใช้เซนแบบเท่านี้แล้วแบบสามารถเล่นได้นะ เพราะว่ามันไวมากเลย แล้วก็ถ้าใครอยาก challenge ผมนะครับ สามารถเข้ามาใน live stream แล้วก็มาดูให้ผมเล่นเซนไวได้ แต่ถ้าไวกว่านี้เนี่ยผมอาจจะแบบมีคิดเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันเหนื่อยมากจริงนะทุกคนเวลาเล่นเซนไวๆอ่ะ เออยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ดูถึงตอนจบนะครับ